สำหรับชาวราศีเมษนะครับต้องบอกว่าหนึ่งในราศีที่ดวงงานรุ่งเงินพุ่งนะครับผมเพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่มีดาวพฤหัสโคจรทับลัคนาของตัวเองอยู่แล้วนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับถือว่าจังหวะดวงดีแล้วนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปี หกหก เนี่ยดาวพฤหัสพักองศานะครับก็อาจจะทำให้ชาวราศีเมษมีปัญหาชีวิตในหลายๆเรื่องบางอย่างที่คาดหวังและไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับแต่ตั้งแต่ต้นปี หกเจ็ด นะครับดาวพฤหัสกำลังโคจรเดินหน้าดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวแห่งความสำเร็จให้กับชาวราศีเมษนะครับการที่ดาวพฤหัสเดินหน้าก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยได้โปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับไม่ผิดหวังเหมือนปลายปีที่ผ่านมานะครับและที่สำคัญนะครับกลางปีเป็นจุดเปลี่ยนของชาวราศีเมษอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสนี้โคจรเข้าไปทับเรือนการเงินนะครับจะส่งผลทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะครับที่สุดในรอบหลายๆปีนะครับใครที่คาดหวังนะครับอยากจะรวยอยากจะมีชีวิตที่ยกระดับนะครับปรับตัวเองไปเลยนะครับจากคนที่มีฐานะกลางๆนะครับเข้าสู่จุดที่เป็นเศรษฐีปี หกเจ็ด นี้ครับเป็นปีที่ประสบความสำเร็จของชาวราศีเมษอย่างแน่นอนครับ